ร้านอาหารที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในตอนนี้ ที่มีทั้งลาบ ยำ ตำ ทอด และอาหารญี่ปุ่นอยู่ในร้านเดียวกัน ร้านนี้ก็คือร้านครัวลุงรงค์นั่นเองครับ ร้านอยู่ติดกับบังไคบุฟเฟ่ต์เลย เขามีทั้งโซน indoor และ outdoor ให้เลือกนั่งได้ตามสบาย เมนูลาบ ยำ ตำ ทอดเริ่มต้นแค่ 29 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าเป็นร้านลาบที่ผมกล้าการันตีความอร่อย ความทำถึงของรสชาติลาบที่ถูกต้อง ลาบเขาจะมีความนัวและแซ่บมากๆเลยครับ หรือใครที่ชอบทานลาบดิบอยากให้มาลองร้านนี้ จกกินกับข้าวเหนียวบอกเลยว่าลำแต๊ๆ ที่พลาดไม่ได้เลยอยากให้ลองคือลู่ลุงรงค์นะทุกคน รสชาตินัวไม่เหมือนใคร ในส่วนของต้มแซ่บหรือแกงอ่อมหมูร้านนี้ก็ทำถึงมาก ส้มตำร้านนี้ก็โคตรเด็ด ไม่ว่าจะเป็นตำปูม้าหรือตำกุ้งสดก็หอมปลาร้านัวสุดๆ ยำไข่เยี่ยวม้า ยำหอยนางรมก็ฉ่ำมาก ของทอดที่ร้านก็มีให้เลือกกินมากมาย สั่งมากินกับลาบส้มตำก็คือเข้ากันเวอร์ ที่อยากแนะนำเลยก็คืออาหารญี่ปุ่นของร้านนี้ อุนาด้งหรือข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่น ถ้าได้ลองบอกเลยว่าติดใจแน่นอน แซลมอนซาชิมิคือชิ้นใหญ่เต็มคำ เนื้อฉ่ำๆได้กินแล้วฟินมากเลยทุกคน แล้วก็ยังมีแซลมอนนิกิริ และซูชิญี่ปุ่นหน้าต่างๆ ให้เลือกทานกันได้อีกเพียบ อาหารญี่ปุ่นร้านนี้ทำถึงสุดๆ และที่ร้านเขาก็มีดนตรีสดให้นั่งฟังกันเพลินๆ ร้านครัวลุงรงค์เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืน พิกัดตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี เชียงใหม่ รับประกันความอร่อยจัดเต็มไปลองกันนะครับ